SME we grow up. SME we grow up. SME we grow up. SME grow up.
โอเค ไปกันต่อเลยครับ เรารู้จักเครื่องมือพวกนี้แล้วเราวางวิเคราะห์ได้แล้วว่าตอนนี้กลุ่มลูกค้าเป็นยังไง มาดูกันจะเริ่มสร้าง Brand แล้วหลายคนบอกโอ้โหรอตั้งแต่เช้าฟังมาถึงบ่ายสองแล้วเพิ่งเริ่มเองเหรอคะอาจารย์สร้าง Brand ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอะไรไม่อยากให้สร้างจากความคิดตัวเองอ่ะ หลายคนหลายที่เนี่ยพอเรียนเรื่องสร้าง Brand ก็เริ่มสร้างกันเลยไม่นะครับ เราเหมือนเราพยายามจะขายตัวเองออกไปทั้งที่ยังไม่รู้เลยจะไปขายใครไม่ได้นะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายใครใครจะชื่นชอบของเราฐานแฟนคลับเราสาวกเราควรจะเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหน ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้บ่ายสองนิดๆแล้วเนี่ย ผมอยากให้รู้แบบนั้นก่อนนะครับ ใครยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่ต้องเริ่มต้นสร้างก็ได้นะไปฝึกหาดีๆก่อนมันจะได้ไม่ต้องเสียงบประมาณให้มากมายไปกับการซื้อโฆษณาการทำการตลาดที่ไม่ค่อยเห็นผลนะครับวิเคราะห์ให้ชัดเจนอยากขายใครจริงๆแล้วนะความจริงเนี่ยถ้าเรารู้กลุ่มเป้าหมายแล้วลองเดินไปตามท้องตลาดเนี่ยครับเอาสินค้าเราอะไปหาคนที่เราคิดว่าใช่จริงๆแล้วลองให้เขาใช้ดูถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยคุณวางแผนผิดอยู่นะ โอเค ถือว่าได้ประโยชน์ระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยตอนนี้วิเคราะห์ได้แล้ว พร้อมแล้วค่ะมีกลุ่มเป้าหมายพร้อมชัดเจนใช้เครื่องมือเป็นทุกอย่างตั้งแต่เช้าที่พูดมาทำได้หมดแล้วพร้อมแล้วที่จะนำ Brand ออกสู่ตลาด มาต้องทำยังไงบ้างมาดู how to กันเลยแล้วกัน อันนี้ขอเป็นทฤษฎีนิดนึงนะครับเวลาจะวาง Brand อย่างที่บอกไปแล้วเราคุยกันเรื่องความหมายของ Brand แล้ว Brand เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอให้คนอื่นได้รู้นะแต่มันต้องเกิดจากสิ่งที่คนอื่นเขาเปิดรับเราก่อน มันเป็นเรื่องของการสื่อสารครับ และสิ่งสำคัญที่จะต้องทำนะถ้าวันนี้ทั้งหมดตั้งแต่ฟังมานะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการสื่อสารกันเลยเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแรกคือเราต้องคิดในมุมของลูกค้าครับอย่างแรกที่ต้องทำคือ think outside in ก็คือคิดในมุมของคนข้างนอกอะมองเข้ามา ไม่งั้นน่ะตอนนี้สิ่งที่เราทำพลาดก็คือฉันเป็นแบบนั้นฉันเป็นแบบนี้ของฉันดีแบบนั้นแบบนี้อันนี้คิดแต่ตัวเองเข้าข้างตัวเองอะ เปลี่ยนใหม่ถอดหมวกของผู้ประกอบการถอดหมวกของเจ้าของ Brand ออกไปก่อน มองใหม่กลับด้านสิเขาต้องการอะไรจากสินค้าของเราจริงๆอ่ะ คิดสิเขาต้องการอะไรแล้วมองเข้ามาว่า Brand เราเนี่ย ตอบอะไรได้เขาบ้างนะครับ ให้อะไรกับเขาได้บ้างถ้ามันสามารถเชื่อมโยงกันได้2แบบนี้ก็คือ คิดในมุมมองผู้บริโภคที่มองเข้ามาหา Brand เราแล้วเวลาเราจะสื่อสารออกไปก็ให้เขาเห็นในมุมที่เขาอยากเห็นครับ เข้าใจไหมเห็นในมุมที่เขาอยากเห็นตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้ เรา ขายสินค้าให้กับ กลุ่มผู้สูงอายุอะกลุ่มที่รักสุขภาพผู้สูงอายุ เราจะต้องมาใช้คำพูดหรือโพสต์หรือใช้พวกเน็ตไอดอลที่เป็นแบบ ปังปุริเย่อะไรอย่างนี้ไหมเราต้องใช้ภาษาแบบนี้ไหม ไม่นะหรือเราต้อง ทำอะไรที่เป็นแบบวัยรุ่นเขาทำกันไหมต้องใช้ TikTok ไหมสินค้าสุขภาพ เจาะกลุ่มผู้บริโภคที่สูงอายุหน่อย ต้องเต้น TikTok ไหมครับ ถ้าไหวก็เอาแล้วแต่ <laughs> แต่คืออย่างที่บอกครับถ้าเราไม่คิดในมุมมองลูกค้าก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้พอมีอะไรเกิดมาใหม่ต้องใช้ไหมครับอาจารย์เราต้องไปทำ TikTok ไหมเนี่ย ต้องเปิด YouTube ไหม ไม่สิผมก็ตอบไม่ได้หรอกเราต้องตอบเองนะครับว่าแบรนด์เราอะลูกค้าชอบในมุมมองไหน ถ้าคิดได้แบบนี้ก็จะดีขึ้นนะการสื่อสารจะง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะ branding เนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารล้วนๆเลยใครก็ทำได้เดี๋ยวนี้ สินค้าบริการธุรกิจอะเริ่มง่ายมากนะแต่จะขายได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ เน้นลูกค้าเป็นหลักครับอ่ะ แล้วต้องทำยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วเราต้องมองจากมุมที่ลูกค้ามองเข้ามาก่อนคิดแบบนั้นวางตัวตนแบบนั้นแต่เวลาสื่อสารออกไปถามว่าเราต้องสื่อสารยังไงบ้าง ช่องทางออนไลน์เยอะแยะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเอาสถิติมาเล่าให้ฟังก่อนคือ ทุกคนในองค์กรรวมถึง เจ้าของธุรกิจจะต้องสื่อสารไปแนวทางเดียวกัน เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ว่าแบรนด์นี้เป็นรูปแบบนี้ น่าจะเห็นภาพนะข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูกจ้างหรือลูกน้องเราในธุรกิจเราเนี่ย ส่งผลมากกว่าพวกเน็ตไอดอลอีกนะ 50% ของ engagement จากธุรกิจหรือสินค้าบริการเนี่ย จะมี engagement มากถ้า ลูกจ้างเราเป็นคนโพสต์ หรือลูกน้องเราเป็นคนพูดถึงในโลกออนไลน์ จริงไหมลองดูนะ บางคนเนี่ยสังเกตง่ายสุดคือเปิดเพจ Facebook ครับ โพสต์ปุ๊บเงียบ แต่พอเป็น Facebook ตัวเองโพสต์ปุ๊บโอ้โหเพื่อนมาคอมเมนต์ใหญ่เลย นี่แหละ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม engagement ถึงเยอะกว่าพอมาเป็นลูกน้องหรือหัวหน้าขององค์กรเองเป็นคนทำเนื้อหาออกไป เพราะว่าเราสร้างแบรนด์แตะต้องไม่ได้เลยจับต้องไม่ได้ลอยมากไม่มีตัวตนเลยเปิดเพจออกมา ข้อมูลตรงแบบนี้ครับ สูงถึง7เท่านะครับในการสร้างกลุ่ม ที่เขาเรียกว่ากลุ่มลีดหรือคนที่มีโอกาสจะมาซื้อสินค้าเราถ้าโพสต์ด้วยลูกน้องหรือตัวผู้ประกอบการเองเจ้าของแบรนด์เนี่ย แล้วลองคิดไหมอ่ะพอเปิดเพจทุกวันนี้เราก็ต้องตามเพื่อนมากดไลค์ทั้งที่จริงๆแล้วเวลาเราโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวเพื่อนกดไลค์มากกว่าอีก เหมือนกันนะวันนี้ใครที่เห็นลูกน้องลูกจ้างเนี่ยไม่เคยรักใคร่อะไรเนี่ยแล้วพยายามให้เขาทำเพจ Facebook เนี่ย เผลอๆให้เขาโพสต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยความที่เขาอยากจะโปรโมท Brand เราจริงๆอ่ะ น่าจะมียอดขายหรือ engagement เยอะกว่าให้เขาไปสร้างโพสต์ในเพจอีกนะ และนี่คือผมกำลังจะบอกว่าการสื่อสาร Brand ออกไปเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำเหมือนที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ครับมันหมดเวลาแล้วนะที่โพสต์ Facebook แล้วจะมีคนไลค์เป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ปัจจุบันนี้ถ้าไม่ซื้อโฆษณาเป็นไงครับ นิ่งๆนะ Brand ไม่ดังเป็นไงครับ ก็นิ่งๆอ่ะก็จะเกิดวิกฤตการณ์ที่ว่าโทรตามกันนี่แหละ พอโพสต์แล้วก็ เธอกดไลค์หรือยังอะไรแบบนี้ทะเลาะกันอีกนะวุ่นวายกันไปหมดนะครับอ่ะจากที่เห็นก็คือข้อมูลเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วทีนี้เวลาสื่อสารเนี่ยเราต้องสื่อสารออกมาในรูปแบบไหนบ้าง ตัวผู้ประกอบการเองหรือลูกน้องลูกจ้างทั้งหมดเนี่ยต้องสื่อสารไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้ตลาดเห็นภาพว่าโอเค เราตอบโจทย์เขาได้นะแต่ไปในทิศทางไหนบ้างก็สื่อสารให้ตรงกันนะครับไม่ใช่ว่าเรานำเสนอเลยว่าฉันบริการดีมาก บริการทุกระดับประทับใจพอ inbox มาในเพจปุ๊บลูกน้องตอบ ไม่สนค่ะ ไม่ตอบค่ะเดี๋ยวค่อยมาตอบตอนเช้าค่ะอะไรแบบนี้ นี่คือสื่อสารคนละทางเลยนะครับ ลองเช็คดีๆนะ Brand ตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้มีอีกเทคนิคนึงในโลกออนไลน์ก็อันนี้เล่าไปเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับเราสามารถใช้เนื้อหาตรงนี้ได้แต่ คงไม่เจาะลึกมากเพราะมันเป็นเรื่องของ Content Marketing ครับ ทุกวันนี้เราจะสื่อสารไปในโลกออนไลน์อ่ะถ้าพูดเฉยๆบางทีไม่ค่อยมีคนฟังมันต้องมีเทคนิคบ้างจะให้ Brand เราเป็นที่รู้จักเนี่ยจะให้กลุ่มเป้าหมายรับรู้สื่อพวกนี้ เลือกเนื้อหาให้ตรงกับเขาไม่พอต้องมีการตลาดเข้าไปด้วย บางคนเปิดหน้าจอมาอาจารย์คะนี่มันตารางธาตุเนี่ย เคยเรียนนะ คุ้นๆไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วนี้ดูหน้าตาคล้ายตารางธาตุก็จริงนะครับแต่ว่าอันนี้ มาจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับเขาก็แนะนำในเรื่องของการทำคอนเทนต์ คือสามารถจับพวกนี้มารวมๆกันได้สามารถสร้างเป็น content marketing ได้นะครับก็จะมีรูปแบบอย่างเช่น คอนเทนต์แบบไหน ที่โพสต์ไปแล้วกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าเราจะชอบแชร์มากที่สุดสีนี้ พอไปดูในตารางธาตุก็จะบอกว่าคอนเทนต์แบบ ตลกเซ็กซี่ ตะลึง เหลือเชื่อเนี่ยพวกนี้ชอบแชร์คนไทยยิ่งแล้วเลยเนี่ย หรือ ต้องใช้ แพลตฟอร์มไหนนะอันนี้ก็มีบอกแพลตฟอร์มแบบไหนบ้างเนี่ยเขาก็จะมีบอก ก็เหมือนตารางธาตุนะครับก็คือเราอาจจะลองเอาพวกนี้มาผสมกันแล้วก็สื่อสารออกไปก็จะได้หลากหลายรูปแบบในการทำ content marketing นะครับก็อันนี้ก็แนะนำกันไว้ว่าเวลาจะสื่อสารออกไปในเรื่อง Brand เนี่ย อาจจะใช้ในเรื่องของ content marketing ได้ด้วยซึ่งวันนี้เราจะเน้นเรื่องของการวาง Brand แล้วก็เพื่อจะนำมาพลิกธุรกิจเรานะครับคงไม่ได้เจาะเรื่อง content marketing นะ อ่ะโอเค รูปแบบอื่นมีไหมในการสื่อสาร หลายคนอ่าน outline ของคอร์สวันนี้เนาะก็มีเรื่องของ storytelling ด้วยการเล่าเรื่อง ที่จะช่วยกับ Brand เรานะครับแต่อันนี้คงอาจจะไม่ลงรายละเอียดได้มากเนาะเพราะเนื่องด้วยเวลาแต่อาจจะเล่าพอเป็นประสบการณ์มาแชร์กันแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะวาง Brand แบบนี้ให้มี story แบบนี้ หลายคนเนาะฟังมาจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยชอบแบบว่าพอมีสินค้าผลิตภัณฑ์แล้วก็ ต้องให้มี story คนจะได้ชอบจริงๆแล้วมี story ก็คนไม่ได้ชอบก็มีเยอะนะ แต่งเรื่องมาซะอย่างดีเนี่ย รู้แต่ตัวเองเนี่ยเพราะว่าสื่อสารออกไปไม่เป็นนะครับก็ต้องมีเครื่องมือด้วยมีช่องทางด้วยมีการตลาดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะมองเฉพาะในเรื่องของการวางโครงเรื่อง storytelling เนี่ยแนะนำกันไว้ว่า ให้ไปศึกษาจากคนผู้นี้ครับ ชื่อโจเซฟแคมเบลนะครับเป็นบิดาเลยต้องบอกงี้ บิดาของการเล่าเรื่องเอาง่ายๆแล้วกันผมสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วการ เล่าเรื่องเนี่ยมันส่งผลมากนะ ส่งผลมากจริงๆหลายคนแบบโอ้โหคงไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก ให้มีเรื่องราวเกี่ยวกับ Brand เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าหลายๆเคสที่ทำไมเรื่องราวถูกจดจำได้มากกว่าการซื้อโฆษณา Facebook นะ บางทีซื้อโฆษณาไปเนี่ย จำไม่ได้หรอกแป๊บๆก็ลืมพวกโฆษณาพวกคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ถ้ามีเรื่องราวเนี่ย จำยันลูกครับ เผลอๆเล่าให้ลูกฟังอีก นะก็ถ้าเป็นสรุปคร่าวๆของ ทฤษฎีการเล่าเรื่องของโจเซฟแคมเบลที่เขาเล่าเอาไว้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ เอาเหมือนนิทานน่ะถ้าใครเคยเล่านิทานให้ลูกฟัง ก็น่าจะคล่องอยู่แล้วนะ เริ่มต้นจาก อาจจะเป็นคนปกติครับ คนทั่วไปเลยใช้ชีวิตเหมือนกันสร้างความเชื่อมโยงกับลูกค้าเราก่อนว่าเราก็เป็นเหมือนกันนี่แหละเรามีปัญหาเหมือนเขาทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตเหมือนกันนี่แหละ แล้ววันหนึ่ง ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างไอ้ยะฟังดูเหมือนขายครีมอ่ะ <laughs> ก็จริงๆ story หลายแบรนด์นะที่เป็นครีมเครื่องสำอางเนี่ยเขาก็วาง point ประมาณนี้แหละ แต่ก่อนนะ เคยประสบปัญหาแบบนี้เคยได้ยินไหม <laughs> story คล้ายๆกันนะ เคยแบบเนี่ยใช้ชีวิตปกติก็เนี่ย แต่ได้ยินผลิตภัณฑ์อันนึง เหมือนจะมาเปลี่ยนชีวิตอะนะ พอเสร็จแล้วก็ทดลองใช้แต่ก็ยังมีประสบปัญหาอยู่นะ ลำบากมากในการใช้ลองมาหลายผลิตภัณฑ์แล้ว แต่สุดท้ายก็ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นี้ เปลี่ยนชีวิตโอ้โหสุดยอดเลย แบรนด์อะไรก็ไม่รู้ หลายแบรนด์ก็ทำแบบนี้นะครับลองดูได้นะ story ก็จะคล้ายๆกัน สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมีอิสรภาพทางการเงินอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ happy ending นะครับ ก็คล้ายๆกันกับ ละครเลยอ่ะก็ต้องมีแบบเรื่องราวเริ่มต้นแบบธรรมดาอย่างแบบไงดีแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม เคยฟังกันไหมมีสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับในนี้ไม่มีเลยมีแต่แบบ เจ็ดประจันบานฮะ สังทองนะครับบางคนบอกแม่ไม่เคยดู แม่ไม่เคยดูนะเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ดูสังทองกับนาง12ได้เหมือนกัน story เดียวกันนะ ลองดูดีๆสิเริ่มต้นเนี่ย เขาจะเริ่มจากเป็นแบบอาจจะเป็นคนธรรมดาครอบครัวธรรมดาใช้ชีวิตปกติแล้วมันจะมีวิกฤตบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระหว่างก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนี้ก็วิกฤตมากมายเลย สี่กุมารมีคนคอมเมนต์มาสี่กุมารเยี่ยม เราก็เคยดูนะสี่กุมารอ่ะก็แบบนี้ครับถามว่าวันนี้เรามี story แบบนั้นหรือยังอ่ะ หรือยังเลย มีแล้วแม้ <laughs> มีหรือยังครับ มีแล้วด้วย เคยลองไปเล่าให้ใครฟังหรือยังครับ อายไหม <laughs> ไม่อายนะเพราะเราดีมากอ่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าใครมีแล้วนะยินดีด้วยนะครับเราเก็บ story เรื่องนี้แต่สิ่งที่เราต้องทำคือขยายให้ทุกคนได้รับรู้ story นี้ครับ ถ้ามันเป็น story ที่ดีแล้วถ้าเราคิดว่ามันดีมากๆเนี่ยก็ลองมาดูว่ามันเป็น pattern แบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่า pattern แบบนี้ คุณโจเซฟได้บอกไว้แล้วว่า ถ้าจะกินใจคนเนี่ยต้องเป็นแนวนี้เลยต้องมีตัวร้ายนะต้องแบบเจอวิกฤตมาปราบตัวร้ายสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะไม่ใช่เรื่องราบเรียบมาฉันใช้ของฉันดีอย่างเงี้ยแล้วเรามาซื้อกันสิแบบโหขายของครับอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวอะไรกับ story เลยนะครับลองวางแผนดีๆนะว่าธุรกิจเราหรือสินค้าเรามีตัวร้ายไหม หลายธุรกิจนะ ที่ยก ให้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยมีคู่แข่งเหมือนมีตัวร้ายเนี่ยทำให้คนจดจำได้มากกว่านะครับอ่ะลองดูตัวอย่าง เคยดูเรื่องนี้ไหมครับ หลายคนน่าจะเคยดูนะก็เป็นจริงๆแล้ว คือเหมือนผ่านมาแป๊บเดียวเองอะหนังเรื่องนี้ กี่ปีแล้วเนี่ยเป็น10 ปีอยู่นะแก่จังเลยอะ <laughs> ถ้าบอกว่าเคยดูเนี่ย เคยดูไหมครับ เป็นเรื่องของใครครับ
สาหร่าย
บางคนบอกอายุน้อยแล้วคนละเรื่องเลยนะอันนั้นรายการทีวีนะอันนี้วัยรุ่นพันล้านนะเป็นเรื่องของใครเอ่ยคุณต๊อปเนาะ คุณต๊อปเถ้าแก่น้อยนั่นเองนะครับ ถามว่า story เป็นแบบนั้นไหม เป็นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จากเด็กติดเกมใช่ไหมถ้าใครจำได้นะพล็อตเรื่องเดี๋ยวมา spoil เหมือนมา spoil หนังไปตามดูกันเองแล้วกัน Netflix ก็มีมั้ง <laughs> ลองดูกันนะครับก็เป็นพล็อตเรื่องก็จะเป็นแบบเดียวกันอย่างที่คุณโจเซฟเขาวางไว้ก็คือเริ่มต้นธรรมดาคนหนึ่งใช้ชีวิตเหมือนกับเราทั่วไปเนี่ยทุกคนก็มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบเนี้ยแล้ววันหนึ่งก็ต้องเจอจุดเปลี่ยนเจอวิกฤตแบบเนี้ยธุรกิจเรามี story แบบนี้หรือยัง หรือไม่ ฉันสบายมาตั้งแต่เด็ก จนขายของฉันก็ยังสบายอยู่นะยอดขายก็ดีแล้วก็จบไป น่าสนใจไหม ไม่เฉยมากอ่ะต้องมีตัวร้ายนิดนึงต้องมีวิกฤตนิดหน่อยนะครับแล้วก็เราผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ยังไงหรือยังไม่ผ่านบางคนบอกยังไม่ผ่านนะ ก็ลองดูนะถ้าสินค้าเราอาจจะช่วยตอบโจทย์ได้นี่ก็เหมือนกันครับจริงๆแล้วถามว่าบางคน ยังติดภาพของคุณพีทเลยนะว่าจริงๆแล้วคุณพีทเขาขายเถ้าแก่น้อยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ บางทีเราไปอิงกับ story มากเกินนะครับ เนี่ยเราอินมากเลย วัยรุ่นพันล้านเนี่ยมียุคนึงโอ้โหเด็กจบมาเนี่ยไม่อยากทำงานบริษัทแล้วอยากจะลาออกไปขายของเข้าเซเว่นแบบเนี้ย เป็นอิทธิพลของ story ครับ อ่ะมีอะไรอีกที่เกี่ยวกับ story ชัดเจนที่สุดครับคนนี้ story เด่นดังมาก รู้จักประวัติชีวิตเขาใช่ไหมครับ ทั้งๆที่เขาขายอะไรครับ จริงๆก็เป็นแค่คนขายมือถือนะที่ฟังดูแบบต้อยต่ำมากเนี่ยคนขายมือถือ แต่จริงๆแล้วกว่าเขาจะมาขายมือถือที่ดังระดับโลกแบบนี้เขามี story ยาวนานมากเลยนะครับ หลายคนรู้ประวัติเขานะแล้วสนใจที่ศึกษาประวัติเขาด้วยเหมือนกันครับเขาก็เริ่มต้นธรรมดาธรรมดาแล้วก็เจอวิกฤต มีประสบความสำเร็จอยู่หน่อยนึงแล้วก็เจอวิกฤตหนักๆอีก จนสุดท้ายผ่านพ้นมาได้ครับแล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ตายนะ <laughs> ใช่ ก็จบแบบนี้ก็คือเขาก็เป็นที่จดจำครับแต่ก็สุดท้ายก็เหมือนกันทุกคนนะเนาะไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นสาวกเป็นศาสดาที่ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่แบรนด์ก็ยังคงอยู่เราก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อ่ะโอเค เรื่องของ storytelling เนี่ยคงไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่า คงไม่มีเวลามาปั้นเรื่องอะไรกันตรงนี้นะไปแล้วแต่นะครับของส่วนตัวกันเลยนะว่าใครมีเรื่องราว story ของตัวเองเนี่ยลองมาวิเคราะห์ซิมันเข้ากับ pattern อย่างที่เขาบอกหรือเปล่า storytelling หรือเปล่ามีตัวร้ายหรือยังยิ่งสร้างตัวร้ายได้เจ๋งๆเนี่ยดีมากเลยนะ มันจะน่าตื่นเต้นขึ้นเยอะนะครับเรื่องเราเนี่ยมีหลายเรื่องใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับอย่างเช่น มีช่วงหนึ่ง มีขนมอันนึงอ่ะขายเข้าร้านสะดวกซื้อ แล้วก็มีการเหมือนลอกเลียนแบบอะไรแบบนี้กลายเป็นว่า story แบบนี้ทำให้คนไปเชียร์ฝั่ง ฝั่งที่ถูกก๊อปมากกว่าด้วยนะตอนนี้ก็จดจำกันได้ในรูปแบบ story นี้แบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือเรามีหรือยังมี story ประจำแบรนด์ของเราหรือยังนะครับลองดูนะเช็คกันได้ หลายคนมีเรื่องราวแล้วแหละแล้วก็อยากให้ลองเอาไปประยุกต์ว่าเรามี pattern หรือรูปแบบที่มันน่าสนใจไหมซึ่งก็บอกไปแล้วมันควรจะเป็นยังไงนะครับแต่ทีเนี้ยหลายคนถามมาแล้วว่าแล้วควรจะสื่อสารยังไงล่ะไปสื่อสารตรงไหนดีมี story แล้วเนี่ยหลายคนเขาก็บอกว่า story นี้ดีอะแต่พอถึงเวลาจะสื่อสารตรงไหนล่ะ ที่ตรงไหน ที่จะมีคนฟังเราอะเนี่ยนั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงเนี้ยสินค้าก็มีเรื่องก็ดีขายได้ไหมตอนนี้ขายไม่ได้นะปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ที่เราหรือเปล่า ปัญหาอยู่ที่การสื่อสารครับเรามี branding ไงอย่างที่ตอนเช้าบอกคือ branding ขาด marketing ไม่ได้นะครับ แบรนด์ดีเลยทำมาพร้อมเชียทุกอย่าง story ก็ดี รูปภาพรูปลักษณ์สีสันองค์ประกอบการบริการการ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ ดีหมดทุกอย่างแต่ตกการสื่อสาร รู้อยู่กับแต่ครอบครัวและญาติมิตรสหายเนี่ย แบรนด์มันจะออกไปดังไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างเหมือนกันว่าพื้นที่ไหนดีที่สามารถเล่าเรื่องพวกนี้ละและได้เห็นกว้างไกลถึงขนาดได้เห็นทั่วโลกก็ได้นะ ถ้าใครลองทำดูนะดีไหมครับ ดีไหมเอ่ย ในห้องส่งบอกไม่ดี <laughs> ทางบ้านว่าดีไหมถ้าจะแนะนำพื้นที่ที่แบบเล่าแล้วมีคนฟังอ่ะเข้าถึงคนได้เยอะๆดีไหมครับ มีแบรนด์แล้วพร้อมแล้วรู้จักกลุ่มเป้าหมายแล้วสร้าง story ได้แล้ว แต่อยากสื่อสารออกไปให้คนเห็นเยอะๆให้กลุ่มเป้าหมายได้เห็น ขายตรงไหนดีหรือนำเสนอ story นำเสนอแบรนด์เราตรงไหนดี โอเคหลายคนน่าจะคิดว่าดีนะครับคิดว่าดีไหม ถ้าเรามีเรื่องมีแบรนด์แล้ว ขอพื้นที่หน่อยชี้เป้าให้เลยอาจารย์ว่าขายตรงไหนหรือไปประกาศไปโพสต์ไปทำยังไงที่คนจะเห็นเยอะอะ ตอนนี้รู้จากแต่การสร้างแบรนด์กับ story นะแต่พอจะนำเสนอปุ๊บตกการนำเสนอ ขาดการตลาด มีแบรนด์ไว้ดูกับครอบครัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ก่อนอื่นเล่าอีกรูปหนึ่งรูปแบบที่จริงๆแล้วมีผลกับการ ใช้ในการเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้คือเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับ คือการเล่าเรื่องแบรนด์หรือ story เนี่ยบางทีมันไม่สามารถปิดการขายได้ทันทีมันจะเรียกการสื่อสารแบบนี้คือการประชาสัมพันธ์ นะครับ การประชาสัมพันธ์สำคัญมากนะยุคนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะทุกวันนี้ทุกคนจ้องแต่จะขายอ่ะ แต่พอเราเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเป็นแบบเล่าเรื่องราวอะไรแบบนี้กลายเป็นว่าเขาสนใจมากกว่านะและจินตนาการดูสิเอาแบบนี้นะถามกันแบบนี้คนที่อยู่ในซูมด้วยนะครับ เราเข้าโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เนี่ยเข้าไปเพื่ออะไรครับ เข้าไปเพื่อซื้อของไหมตื่นเช้ามาฉันลืมตาเปิด Facebook เพื่ออะไรครับ ฉันจะหาโฆษณาสักอันเพื่อกดเข้าไปซื้อของใช่ไหม เราเข้าไปทำไมครับ เราเข้าไปส่องใช่ไหม เราเข้าไปดูเรื่องของคนอื่นใช่ไหมใช่ครับยอมรับมันเถอะผมก็เป็น <laughs> เราเข้า Facebook ไม่ได้เพื่อไปซื้อของอ่ะมันเป็นพื้นที่ในการเข้าไปดูเรื่องคนอื่นอ่ะ <laughs> ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะดังนั้นคือถ้าวันนี้นำเสนอกะแต่จะขายอย่างเดียวนะครับก็ มันก็มีแหละโอกาสปิดการขายอ่ะยิงได้ตรงกลุ่มคนที่ต้องการพอดี เล่าให้ฟังแบบนี้นะ Facebook หรือโซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าจะขายของหรือนำเสนอสินค้าหรือสร้างแบรนด์เนี่ย เขาเรียกว่ามันถูกที่นะครับแต่มันอาจจะไม่ถูกเวลา เข้าใจไหมทำไมไม่ถูกเวลาล่ะ สมมติวันนี้ผมซื้อโฆษณาขายอะไรกันบ้างครับในนี้เยอะแยะเลยเปิดวาร์ปกันเยอะแยะเลยนะ ขายปูนโอ้โหมีหมดเลยนะ มีขายปูนขาย face mask ขายอะไรอีกอะ ขายเครื่องออกกำลังโอ้โหมีมาเยอะเนาะหลากหลายธุรกิจนะครับเนี่ย ขายอะไรกันอีก ขายหยกอ๋อเครื่องประดับอ๋อเครื่องประดับ โอ้เยอะแยะเลย อ่ะแบบเนี้ย ใน Facebook นะครับถ้าวันนี้ที่เราบอกเราซื้อโฆษณาต่อให้แม่นก็เถอะนะไปเรียนกับอาจารย์คนไหนมาแล้วยิงตรงกลุ่มเป้าหมายเลยคนเนี้ยคือลูกค้าแน่นอนน่ะเป๊ะมาก แต่ถามว่า มันถูกคนจริงถูกที่จริงแต่ถามว่าถูกเวลาไหม สมมุติวันนี้ เราสามารถยิงโฆษณาไปคนที่อยากได้กระเป๋ามากๆเลยนะแต่เราขายกระเป๋า 1.5 ล้าน หรือ15 ล้านอะ Hermes Himalayan เนี่ย ถามว่ามันใช่เวลาที่เขาสามารถซื้อได้ไหม เงินเดือนเขาอาจจะยังไม่ออกก็ได้เงินเดือนออกเดือนละ15 ล้านโอ้โหเกินไปอ่ะแบบนี้ครับคือ Facebook เนี่ยมันเป็นช่องทางแบบนี้ครับมันถูกที่นะแต่มันอาจจะไม่ถูกเวลาก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นคือ อยากบอกไว้ตรงนี้ว่าถ้าเราจะนำเสนอเนื้อหาคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ขายอย่างเดียวเนี่ยอยากให้ คิดก่อนว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มหรือพื้นที่ไหนเพราะ Facebook เนี่ยบอกไว้เลยนะถูกที่นะแต่ไม่ถูกเวลานะวันนี้ยิงให้โฆษณาตรงเท่าไหร่ก็เถอะ ยิงไปเขาอาจจะยังไม่ถึงสิ้นเดือนก็ได้ตังยังไม่มีก็ได้อ่ะโอเค การประชาสัมพันธ์ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่สามารถ นำเสนอเรื่อง story ของเราได้แต่ประชาสัมพันธ์แบบไหนตรงไหนล่ะเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ข้ามไปก่อนข้ามเรื่องจำไว้ก่อนนะว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูรูปแบบ ถ้าวันนี้ไม่รู้อะไรเลยเรื่องการทำคอนเทนต์ story เนี่ย มีอย่างเดียวที่เราทำได้คือ เนี่ยเปย์สายเปย์นะครับซื้อเอา มีงบมีเงินถุงเงินถังเอาเต็มที่ถามว่าวันนี้จะซื้อโฆษณารู้หรือยังมีตรงไหนให้ซื้อบ้าง บางคนรู้แต่ Facebook อย่างเดียวอะ ทุกวันนี้โฆษณาเยอะมากนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเอาตัวอย่างคร่าวๆนะถ้าเราจะซื้อโฆษณาวันนี้เรารู้หรือยังเหอะว่าโฆษณาที่สามารถเลือกซื้อได้ทุกวันนี้เพื่อสร้าง Brand ให้รับรู้ในตลาดออนไลน์หรือคนทั่วไปเนี่ย brand awareness เนี่ยเริ่มต้นซื้อโฆษณาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะอย่างเงี้ย Facebook Ad เคยซื้อไหมไม่รู้เลยซื้อได้ด้วยหรอซื้อที่ไหน ตลาดไทยมีไหม ไม่มีนะ <laughs> ก็ต้องค้นหาดูนะ Facebook โฆษณา Facebook อันนี้ง่ายสุดกด Boost Post เนี่ยของเราอะ Line รู้จักไหม Line เนี่ยใช้ดีมากนะครับโฆษณาค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยซ้ำนะตอนนี้นะ เคยซื้อไหมและรู้ไหมว่าซื้อได้เนี่ย ไม่รู้นะงงไปหมดอ่ะถ้ารู้จัก3แพลตฟอร์มเนี่ย Google Facebook Line เนี่ย ถามว่ารู้รูปแบบการซื้อโฆษณาไหม ซื้อที่ไปปรากฏหน้า search Google เนี่ยรู้ไหม ไม่รู้ ซื้อแบบ Display Network คืออะไรนะงงๆไม่รู้ ซื้อเป็นโฆษณาใน YouTube รู้ไหมเนี่ยว่ามันเจ้าของเดียวกันสามารถซื้อโฆษณา Google ให้ไปโผล่ใน YouTube ได้รู้ไหมครับ ไอวิดีโอที่ขึ้นมาก่อนที่เราจะดูซีรีส์อะไรเนี่ยแล้วแบบว่า ต้องกด skip เนี่ยซื้อได้จาก Google นะ รู้ไหมครับ ถ้าอยากจะซื้อโฆษณาจริงๆเนี่ย เคยรู้ไหมว่าซื้ออะไรได้บ้าง ขนาดจะเปย์แล้วนะเต็มใจจะเปย์โฆษณายังไม่รู้เลยว่าต้องไปซื้ออะไรได้บ้างมีอะไรให้เลือกซื้อบ้างนะครับ Facebook ก็มีอะไรบ้างอ่ะ Facebook ก็มีโฆษณาที่เราซื้อกันทุกวันนี้กด Boost Post เนี่ยที่เหมือนบริจาคกันเนี่ย Audience Network ก็มีนะ Audience Network เคยซื้อไหม ยิงไปที่กลุ่มเครือข่ายของ Facebook เขา บางคนยังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไรนะ IG ก็ของ Facebook แล้วนะครับรู้ไหมครับเนี่ย ยิงจาก Facebook ไปที่ IG ได้นะ ก็ยังไม่รู้อีก อ่ะแล้ว LINE ล่ะ LINE เนี่ยโฆษณาที่บอกว่าซื้อผ่านใน LINE ได้มันไปโผล่ตรงไหนบ้างเคยดูไหมครับ ใครยังไม่เคยดูนะหยิบมือถือขึ้นมาดูเปิด LINE ของตัวเองนะ ไปที่หน้าไทม์ไลน์หรือไปหน้าแชทก็ได้ด้านบนสุดที่หน้าแชทของเราเนี่ยมันมีแบนเนอร์โฆษณาโผล่มาด้วยนะ แบบนี้เราซื้อได้นะครับรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้นะ โฆษณาทุกพื้นที่ เราซื้อได้หมดนะถ้ามีตังตอนนี้ซื้อได้หมดนะ ไม่ต้องเงินถุงเงินถังก็ได้สามารถซื้อได้นะครับแต่เรารู้ไหมล่ะเราต้องซื้อตรงไหนบ้าง เวลาจะสร้าง Brand ทีเนี่ยโอ้โหต้องรู้ขนาดนี้เลยเหรออย่างที่บอกครับคือลูกค้าอยู่ตรงไหนให้ใช้พื้นที่นั้น รู้แบบนี้ก็พอนะครับเครื่องมือก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถมีการยิงโฆษณาได้หลายแบบนะเลือกกลุ่มเป้าหมายเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เห็นซ้ำก็ได้ อันนี้เคยได้ยินไหม retargeting คนในซูมเคยได้ยินกันไหมครับ retargeting คือง่ายๆ คือเราเหมือนเราเข้า Lazada Shopee เลือกสินค้าไว้แล้ว ยังไม่ซื้อ แต่ออกไปไหนมาไหนก่อนเนี่ย พอกลับมาเปิด Facebook ปุ๊บ อ้าว ตามมา เหมือนโดนผีหลอกนะแบบนี้เรียกว่า retargeting ถามว่าซื้อเองได้ไหม ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ซื้อความรู้ก่อนเลยนะ ไปศึกษาเอานะ Google YouTube เอามีหมดนะ ซื้อโฆษณาแบบนี้ ซื้อโฆษณาแบบ Look Alike Audience รู้ไหมคืออะไร ซื้อโฆษณาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ Facebook หรือ Line เนี่ย หรือแม้กระทั่ง Google เองนะ สามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายคลึงได้ อย่างเช่น สมมุติวันนี้มีคนทักซื้อเราในออนไลน์ในแชทใน inbox แล้วประมาณ100คน เราบอกว่าให้ Google Facebook หรือ Line ไปเลือกคนที่คล้ายคลึงกับ100คนเนี้ยที่เราปิดการขายได้ง่ายเนี่ย เอามาให้เราหน่อย มันเลือกได้แล้วนะ มันเลือกได้ถึงขนาดนี้นะครับ โอเค ก็เล่าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใครสนใจเรื่องของ advertising เนี่ย อยากให้ศึกษาลึกๆนะครับ อย่าไปมองว่ามี Facebook อย่างเดียวนะ เล็งแต่จะซื้อ Facebook โฆษณาอย่างเดียว ไม่เอานะ เปิดไอเดียให้กับตัวเองก่อน หาความรู้ก่อนอย่างแรกนะ พื้นที่โฆษณาเยอะแยะนะครับ จะสร้าง Brand วันนี้ บางทีซื้อ Facebook แพงเนี่ย ลองไปดูซิที่อื่นเขามีอะไรขายบ้าง ถ้าเป็นเรื่องของการซื้อโฆษณานะครับ
SME we grow up. SME grow up.